สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่
ตลาดตลาดนัดสุวรรณภูมิครับผม
ใช่แล้วครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเทรนด์การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกำลังมาแรงนะครับซึ่ง
จริงนะครับ
จริงเลยครับ ซึ่งสัตว์ที่คนส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงในตอนนี้ก็คือ
น้องกระต่ายครับ
ใช่แล้วครับ น้องกระต่ายนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะพา ห้าคนเนี่ย ไปดูการเลือกซื้อการเลี้ยงดูน้องกระต่ายว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปกันเลยดีกว่าครับ
โอ๊ย อ่า แล้วเราก็มาถึงร้านน้องกระต่ายแล้วนะครับครับครับเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรามาขอคำแนะนำดีๆในการเลือกซื้อกระต่ายแล้วก็การเลี้ยงดูกระต่ายที่น่ารักจากร้าน
ร้านไซมอน Rabbit แห่งตลาดสุวรรณภูมินะคะ เรามาทำความรู้จักกับพี่เจ้าของร้านใจดีกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าร้านไซมอน Rabbit ครับผมร้านเฉพาะกระต่ายและสัตว์ฟันแทะแห่งเดียวในลาดกระบังครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกซื้อ การเลือกซื้อแล้วก็การเลี้ยงดูน้องกระต่ายของเรานะคะคำถามแรกก็คือสำหรับ ทุกพ่อแม่มือใหม่ เราจะเลือกน้องกระต่ายยังไงว่า
ครับ
สามารถนำไปเลี้ยงได้แล้ว หรือว่าพ้นช่วงอันตรายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีการดูยังไง
ครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเลี้ยงกระต่ายนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราต้องมีคือความรับผิดชอบ อย่างต่อมาคือวินัยอ่าและที่สำคัญที่สุดคือการเลือกซื้อตัวกระต่ายเองอย่างแรกกระต่ายต้อง หย่านมมาแล้วนะครับอายุควรจะหนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งหรือสี่สิบห้าวันนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ ร้านทั่วไปเขาจะบอกว่ากระต่ายอายุสองเดือนแล้วสามเดือนแล้วแต่เราอย่าเพิ่งมั่นใจถ้าเป็นในน้องผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
เวลาเลือกซื้อกระต่ายจับตัวกระต่ายขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือนะครับถ้าตัวกระต่ายล้นฝ่ามือนะครับสำหรับน้องผู้หญิงนะครับถ้าล้นฝ่ามือแสดงว่าเลี้ยงกระต่ายตัวนั้นได้ นะครับส่วนน้องผู้ชายมีฝ่ามือที่ใหญ่หน่อยถ้าเล็กกว่าฝ่ามือนิดหน่อยหรือเท่าฝ่ามือก็ถือว่ายังเลี้ยงได้อยู่แต่ถ้าเกิด เอามาใส่ฝ่ามือเมื่อไหร่แล้วเล็กกว่าฝ่ามือ ทางผู้ชายผู้หญิง ไม่ควรซื้อเด็ดขาด
ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยครับ อีกอย่างหนึ่งคือให้ดูลักษณะของขน ขนกระต่ายที่เลี้ยงรอด คือขนกระต่ายที่ไม่จับตัวกันเป็นกระจุก
อ๋อ
นะครับ
ต้องเลี้ยงเส้น
ใช่ครับต้องเรียงเส้นสวยแล้วก็อีกอย่างหนึงคือกระจายตัวเต็มที่นะครับ แล้วก็ดูลักษณะของอาร่างกายของน้อง ลักษณะอือ การกินหญ้าแห้งนะครับ กินน้ำหรือแม้กระทั่งท่าท่านั่งท่านอนของเขา ถ้าอยู่ในกรงนะครับ อาจจะสังเกตยากหน่อย ให้สังเกตหลาย ๆ ตัวนะครับ หรือเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดในร้าน
อ๋อ
นะครับหรืออย่าซื้อกระต่ายตัวที่เขาจับแต่งตัวสวยๆอยู่ในกรงเล็ก ๆ อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการเลี้ยงดูสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอาหาร หลายคนมักจะเข้าใจว่ากระต่ายยังกินผัก
ใช่แล้วก็ให้ของสดใช่ไหม
ยังกินผลไม้อยู่ ครับผมไม่แนะนำนะครับในกระต่ายเด็กที่อายุน้อยกว่า หก เดือน ไม่ควรให้กินของสดทุกชนิด แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบที่ไม่ให้กินของสดเลยตลอดชีวิต ก็จะทำให้น้องเขามีอายุที่ยืนขึ้นนะครับ
อ๋อ
ในธรรมชาติกระต่ายอายุเฉลี่ยโดยที่ทราบกันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี
อ่า
ด้วยวงจรชีวิตของเขาอาจจะตกเป็นเหยื่อ หรือว่าอาหารการกินในธรรมชาติไม่สมบูรณ์ รวมทั้งภาวะทางด้านอนามัยต่างๆ ไม่ดี แต่กระต่ายที่เลี้ยงกันทั่วๆไปเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะครับ ดังนั้น เราจึงควรเลือกกระต่ายที่แข็งแรงมาเลี้ยง และอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญหลักๆ คือหญ้าแห้งนะครับ อาหารหลักของกระต่ายคือหญ้าแห้ง
จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
กระต่ายอายุน้อยกว่า หก เดือนนะครับ กินหญ้าอัลฟาฟาเป็นหลัก
หกเดือนคืออัลฟาฟา
จริงๆอัลฟาฟาคือพืชตระกูลถั่วนะครับ แต่เราเรียกโดยทั่วๆไปว่าเป็นหญ้าอัลฟาฟา
อืม
สาเหตุที่ให้กินอัลฟาฟาเป็นหลักเนื่องจากว่าอัลฟาฟามีแคลเซียมสูง ถ้าเปรียบของคนคือนม นะครับ
อ๋อ
นมมีโปรตีนและแคลเซียม นะครับ แล้วก็เสริมด้วยหญ้าทิโมธี ทิโมธีเป็นหญ้าชนิดที่มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่
แล้วอย่างอาหารเม็ดเราควรให้เสริมยังไงคะ
นะครับ อาหารเม็ดควรจะนะครับ ถ้าเป็นกระต่ายอายุน้อยกว่า สอง เดือน ถ้าเขายังไม่ฝึกให้กิน หรือว่าเราจะเปลี่ยนอาหาร ช่วงนี้ยังไม่ต้องให้อาหารเม็ด เพื่อไม่ให้ท้องเขามีปัญหา เพื่อไม่ให้ท้องเสียนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะเป็นอาหารเม็ดที่มีส่วนผสมของกระถิน ปลาป่น เปลือกหอยหางนม หรือแม้กระทั่งกระดูกป่น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพิษกับกระต่ายโดยเฉพาะกระถิน แล้วก็ปลาป่นที่เราเจอบ่อยหน่อย กระถินมีสารไมโมซิน เป็นพิษต่อระบบย่อย ทำให้กระต่ายท้องร่วง เอ้ยโทษทีครับ ท้องเสียแล้วก็ขนร่วงง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปลาป่นก็เป็นอันที่ทราบกันอยู่แล้วว่ากระต่ายไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ปลาป่นมีโปรตีนชนิดที่กระต่ายเนี่ย
อ๋อ
ไม่สามารถย่อยได้ ดังนั้นเกิดการตกค้างทำให้กระต่ายมีอาการท้องอืดได้ง่ายนะครับ
แล้วเราจะมีข้อสังเกตในการเลือกซื้ออาหาร
อาหารอย่างที่บอกครับผมว่าต้องไม่มีส่วนผสมของเอ่อสิ่งเหล่านี้นะครับ อ่านฉลากอันดับแรก อันดับที่สองดูว่า ในร้านที่เขาขายอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านเฉพาะหรือว่าร้านที่เป็นร้านขายอาหารสัตว์เนี่ย อันดับต้นๆต้องดูวันหมดอายุก่อน
อ่า
นะครับ ต่อมาคือดูเรื่องของส่วนประกอบ
อืม
นะครับ ไม่มีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายกับกระต่ายนะครับ กระถิน ปลาป่น กระดูกป่น นมหางนมนะครับ แล้วก็เปลือกหอยของพวกนี้เป็นพิษกับระบบย่อยของกระต่ายทั้งนั้นนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือผักไม่ควรให้กิน นะครับ อาหารเม็ดที่มีส่วนผสมของผัก ก็ไม่ควรเลือกซื้อให้กระต่ายกินเช่นกัน
อืม เพราะว่าอะไรนะคะเราถึงไม่ควรให้อาหารที่แบบมีส่วนผสมของผักกับ
อ่า ครับ
น้อง
ถ้าถ้าพูดถึงเฉพาะตัวผักเองนะครับ หลักๆ ถ้าเป็นผักสดก็จะมีเรื่องน้ำที่อยู่ในตัวผัก มันทำให้น้องท้องเสียได้ เนื่องจากน้ำที่อยู่ในตัวผัก ไม่ใช่น้ำเปล่า
อ๋อ
เป็นน้ำกรดนะครับ ซึ่งพืชบางชนิดสามารถผลิตสารเคมีตัวเองได้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยบางพืชบางชนิดมีพิษ ของตัวมันเอง นะครับ แต่พอเป็นผักที่เอาไปผสมกับอาหารเม็ด เรามั่นใจได้อย่างไรว่าผักตัวนั้นไม่มีสารเคมี เจือปนอยู่ เพราะว่าบ้านเรา การปลูกผักใช้สารเคมีค่อนข้างสูง แต่ก็ เอาหลักๆว่าการให้อาหารเม็ดนะครับ ไม่ว่าจะจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ช่าง ให้อยู่ที่วันหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อน
ช้อนทานข้าว
ใช่ครับผม หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็พอ เนื่องจากว่าระบบการย่อยของเขาเนี่ยรับสารอาหารเพียงพอจากการกินหญ้า อีกอย่างหนึ่งอาหารหลักอย่างที่บอกว่าให้กินหญ้าแห้งเนื่องจากจะช่วยในเรื่องการขัดฟัน
อืม อ๋อ
ทำให้ฟันหน้าของกระต่ายสึกช้าขอโทษทีครับสึกได้ได้ไวแล้วก็ทำให้ฟันงอกช้า
ฟันน้องไม่ยื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วสมมติซื้อกระต่ายไปใหม่ๆควรจะให้อยู่ยังไง
ครับ
ที่อยู่เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก่อนเลย หลักๆเรา มือใหม่นะครับต้องมีเลยคือกรง
ใช่ค่ะ ก็
ขวดน้ำ
กงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผม กรงกระต่าย ขวดน้ำเฉพาะของกระต่าย
อื
หรือบางบางบ้านจะใช้ร่วมกับหมาแมว
ม
แต่ก็เลือกที่ไม่ที่หัวจุกไม่มีสปริง เนื่องจากว่ากระต่ายลิ้นอ่อนจะตะเลียที่มีสปริงไม่ได้
อื
นะครับถ้วยอาหาร
ม
อ่า แนะนำว่าให้ใช้เป็นถ้วยเซรามิก
อย่างนี้นะคะ
นะครับ ทั้งใส่อาหารและหญ้าแห้งนะครับ เนื่องจากถ้วยเซรามิกเนี่ยพอเวลาโดนน้ำโดนความชื้นสามารถล้าง แล้วก็นำไปเช็ดเอากลับมาใช้ได้ทันที
อ๋อ คือเราทำความสะอาดง่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่แนะนำ พลาสติก เนื่องจากพลาสติกมันเบา มีมีมีน้ำหนักที่เบา น้องคาบเหวี่ยงคุ้ยเขี่ย
ซน
อ๋อ
อ่า
นั่นเอง
นะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะแทะกินได้พลาสติกเป็นอันตรายย่อยไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ดินเผาไม่แนะนำเช่นกัน เนื่องจากว่าดินเผาเก็บความชื้น
อื
ทำให้น้องเกิดเชื้อราได้ง่าย
ม
นะครับ ถ้าเกิดว่าเปียกชื้นเนื่องจากฉี่ของน้อง เราต้องล้าง ต้องผึ่งข้ามวัน
อ๋อ
เราถึงจะนำถ้วยนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้อีก แต่เซรามิกไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปไปผึ่งแดดแรงขนาดนั้น
คือเช็ค
เราสามารถที่จะเช็ดล้างเสร็จเช็ด ถ้ามีไมโครเวฟเอาเข้าไมโครเวฟเพื่อฆ่าเชื้อสักสองนาทีแค่นี้ก็เรียบร้อยก็เอานำกลับมาใช้ได้เลย
อืม
ครับ
แล้วอย่าง กระต่ายนี่โรคที่พบบ่อยๆนี่จะเป็นโรคอะไรคะ
ครับ หลักๆเลยในในคนที่เจอครับเอ่อจะเป็นโรคบิดนะครับ บิดคือท้องร่วงในกระต่าย
จะมีอาการเป็นยังไง
ซึ่ง ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากอาหารทั้งหมดนะครับ อาการคือถ่ายเหลว นะครับ ถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำนะครับ
อืม
โรคที่ โรคนี้เกิดจากเชื้อโปรโตซัว นะครับโรคบิดเกิดจากเชื้อโปรโตซัวซึ่งเชื้อนี้มาจากอาหารทั้งหมดอย่างที่บอกนะครับหรือมาจากสถานที่อยู่ของเขาเนี่ยไม่สะอาด
อืม
ไม่ได้ล้างกรงทุกวันนะครับ สองสาม วันล้างกรงทีนึงนะครับอีกโรคหนึ่งนะครับท้องอืด อาหารเช่นกันครับถ้าให้กินอาหารเม็ดมากเกินไปน้องได้รับปริมาณแป้งที่เยอะเกินก็ทำให้น้องท้องอืดได้ง่ายนะครับโรคอีกอย่างหนึ่งคือเชื้อรา ก็เป็นผลพวงมาจากความชื้นความไม่สะอาดของสถานที่อยู่อาศัยนะครับป้องกันได้โดยการทำความสะอาดกรงบ่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งในในกระต่ายที่พบบ่อยคือโรคเกี่ยวกับฟัน นะครับ
อืม
โรคฟันยาวนะครับโรคฟันยาวมีสามีสองสาเหตุหลักก็คือ การกินหญ้าที่น้อยเกินไปคือได้รับไฟเบอร์น้อยเกินไปอีกอย่างหนึ่งคือมาจากสาเหตุของพันธุกรรมนะครับหรือกรรมพันธุ์นั่นแหละ กระต่ายที่ มีการผสมข้ามสายพันธุ์ นะครับกระต่ายที่ผสมระหว่าง พ่อแม่พี่น้องตัวเองนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ฟันนะครับ
อ๋อก็คือจะฟันยาว
ถูกต้องครับ โรคหลักๆก็มีเท่านี้
แล้วอย่างจะกระต่ายนี่มีโอกาสที่จะเป็นแบบเป็นหวัดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีครับ มีครับ
อาการจะเป็นยังไงคะ
กระต่ายในกระต่ายเองอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นหวัดแต่อาจจะเป็นโรคทางระบบหายใจทางเดินหายใจนะครับแต่คนเราความเข้าใจก็คือเป็นหวัดนั่นแหละเพราะว่ามีน้ำมูกนะครับน้องก็จามได้เหมือนกันแต่การจามไม่ได้บ่งบอกว่าน้องเป็นหวัดซะทีเดียวมีสองสาเหตุหลักก็คือเรื่องการรับฝุ่น จากหญ้าแห้งเองจากอาหารเม็ดเองหรือเกิดจากตัวตัวของน้องเองเป็นหวัดจริงๆนะครับวิธีสังเกตก็คือดูที่จมูกจมูกของน้องว่าเปียกไหมนะครับถ้าจมูกเปียกนะครับเราลองแตะดูถ้าจมูกเปียกก็แสดงว่าเป็นหวัดหรืออีกที่นึงคือตรงมือด้านในนะครับของน้องตรงมือด้านในนะครับถ้าจับแล้วเจอขนเป็นก้อนๆเป็นกระจุก ก็แสดงว่าน้องอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นหวัดได้
อ๋อ แล้วอย่างมีประเด็นอันนี้เป็นประประเด็นสำคัญเลยนะคะที่
ครับ
เวลากระต่ายเป็นสัตว์
ครับ
แล้วจะดุเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงแบบให้น้องดุน้อยลงหรือ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจริงๆแล้วกระต่ายเป็นสัตว์หรือว่าอยู่ในช่วงของอ่าความพร้อมที่จะผสมพันธุ์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดุทุกตัวนะครับ <coughs> จะมีบ้างเป็นบางตัวแต่คำว่าดุจริงๆเขาไม่ได้ดุโดยโดยสัญชาตญาณแต่เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของภาวะฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลง นะครับเปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่อยู่ในช่วงการมีรอบเดือนนะครับอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ้างตัวของน้องเองเนื่องเนื่องจากกระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดี นะครับ ถ้ามีอะไรผ่านตาเห็นไม่ชัดเจนป้องกันตัวไว้ก่อน
อ๋อ
โดยการชาร์จ การกัดนะครับหรือช่วงนี้อาจจะมีช่วงของการห่วงตัวที่รุนแรงเกินไปหน่อยห่วงตัวแบบที่ไม่ไม่ไม่ให้ใครจับตัวเลยหรือ มีการขู่
อืม
นะครับ วิธีการก็คือ หลักๆไม่ต้องยุ่ง
อ๋อปล่อยเขาไปเลยใช่ไหมคะ
ปล่อยให้เขาอยู่อยู่ของเขาจนกว่าเขาจะปรับตัวได้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองเดือนแล้วแต่ตัวแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลว่าน้องจะเป็นอะไรไหมหรือว่าจะเครียดมากเกินไปไหมอย่างที่บอกคือไม่ต้องยุ่งกับเขาเลย ปล่อยหน้าที่ของเรามีแค่
ให้อาหารใช่ไหมคะ
อาหาร น้ำหญ้าแค่นั้นช่วงนี้งดเล่น
อ๋อ
แค่นั้นเอง
แล้วอย่างการทำหมันนี่คือสำคัญอย่างไงหรือว่าไม่จำเป็น
ครับ ครับ การทำหมันนะครับ การทำหมันจริงๆแล้วต้องบอกว่าในกระต่ายเนี่ย เหมือนกับสัตว์ทุกชนิด โอกาสที่จะจะเป็น โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ อย่างเช่นมดลูกอักเสบ หรือว่า โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากกระต่ายไม่ได้มีลูกไม่ได้ผ่านการมีลูก
อื
แต่ไม่ได้หมายความว่ากระต่ายที่ผ่านการมีลูกมาแล้วจะไม่เป็น
ม
เพียงแค่เปอร์เซ็นต์หรือว่าโอกาสที่จะเป็นลดน้อยลง
อ๋อ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ จะลดความเสี่ยงจากการทำหมันเนื่องจากกระต่ายไม่เคยมีลูกเลย ก็เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงกระต่ายตัวเดียว
ที่ไม่ต้องการที่จะขยายพันธุ์หรือเพาะพันธุ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระต่ายตัวผู้หรือตัวเมีย ทำหมันได้หมด แต่ถ้ามีกระต่าย
อืม
แล้วต้องการทำหมันเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสการตั้งครรภ์นะครับ แนะนำให้ทำหมันกระต่ายตัวผู้
อ๋อ
เนื่องจาก ราคาถูก
อืม
โอกาสติดเชื้อน้อย ไม่ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ถ้าเรามีกระต่ายตัวเมียก็แนะนำให้ทำหมันตัวเมีย นะครับ เนื่องจากกระต่ายตัวเมียเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรค ทางระบบสืบพันธุ์ได้ง่ายกว่ากระต่ายตัวผู้
แล้วอีกประเด็นปัญหาโลกแตกคือน้องตัวเหม็นอาบน้ำได้หรือเปล่า
ครับ น้องตัวเหม็นอาบน้ำได้ไหม เราต้องแก้ตั้งแต่ต้นเหตุ อาหารครับ หลายคนที่เลี้ยงกระต่ายมักจะให้กินผักสด หญ้าสด หรือว่าผลไม้ ของพวกนี้มันมีน้ำในตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยการให้กินของที่มีน้ำในตัวหรือว่าน้ำกรดในตัวเนี่ย เวลาน้องเขาฉี่ออกมา
อ่ะ
น้ำกรดพวกนี้มันไม่โดนย่อย มันก็จะออกมาพร้อมกับฉี่ทำให้เกิดกลิ่นนะครับ ประเด็นที่ถามว่ากระต่ายควรอาบน้ำไหม หรือว่าอาบน้ำได้ไหม แนะนำว่าไม่ควรอาบดีกว่านะครับ ยกเว้นในกรณีที่ทนไม่ไหวจริงๆร้ายแรงจริงๆ
อ๋อ
อาบได้แต่อาบเฉพาะน้ำอุ่นไม่ต้องใช้แชมพู
อยู่นานๆครั้งทีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับอาบเฉพาะน้ำอุ่นไม่ต้องใช้แชมพูนะครับ เนื่องจากว่าแชมพูเนี่ยมันจะทำให้น้องขนร่วง โอกาสแพ้แชมพูมีเยอะ เนื่องจากแชมพูสำหรับกระต่ายเอาเอาตามจริงแล้วมันมันไม่มี มีแต่เอาแชมพูมาผสม
แชมพูสุนัขอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้ำ อ่ะอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ติดรูปกระต่ายซะ นะครับ
อ๋อ
หรือถ้าจะอาบจริงๆแนะนำให้ใช้การอาบโฟมแห้ง
อ๋อ
มีหลายยี่ห้อนะครับในท้องตลาด ลองหา ลองหาดูเอาเองนะครับ
อ่ะ
วิธีการอาบโฟมนะครับ ก็เหมือนกับคนเราใส่มูสผม
อ่ะ
อ่า บีบใส่มือ
เขย่า
แล้วก็ขยี้
โอเค
ขยี้ที่ตัวเขาเลยนะครับ แล้วก็เป่าให้แห้งจบ
อื
เรียบร้อย
มไม่สมควรอาบน้ำเป็นอย่างยิ่ง
ไม่ควรอาบน้ำเนื่องจาก อ่ามันจะทำให้อุณหภูมิร่างกายของเขาลดต่ำ
อืม
เกินไป
คือเขาปรับตัวไม่ทันเอาง่ายๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับร่างกายเขาปรับตัวไม่ทัน จะทำให้เขาเกิดอาการ heat stroke ก็คือโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดตีบได้อ่า
แล้วถ้าอย่างถ้าน้องอากาศร้อนๆเนี่ยแล้วน้องสั่นเนี่ยคือเขามีอันตรายหรือเปล่าคะ
ครับ
นอนอยู่แล้วน้องสั่น
มีโอกาสเสี่ยงที่เป็น heat stroke แต่ว่าไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต ยกเว้นว่าเกิดกรณีที่เป็น heat stroke ขึ้นมาแล้ว วิธีการ แก้ไขในในวินาทีที่เขาสั่นแล้วก็ร้อนนะครับ ใช้ผ้า หรือสำลีก็ได้ครับชุบน้ำอุณหภูมิห้องเช็ดที่ใบหูเขาทั้งด้านนอกด้านในเลยนะครับ
คือลดอุณหภูมิให้เขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย หรือว่าปรับอุณหภูมิร่างกายเขาให้ให้ เย็นลงนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ให้เปิดหน้าต่าง เปิดแอร์ก็ได้ถ้ามีแอร์นะครับ เปิดแอร์เปิดพัดลมให้อากาศผ่าน หรือถ้าไม่มีแอร์ก็เปิดหน้าต่าง เปิดพัดลมเพื่อให้อากาศผ่าน
คือทำให้อากาศเย็นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะอย่างนี้ก็ได้ความรู้เลยนะคะต้องขอบคุณพี่ชายมากเลยค่ะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อและการดูแลน้องกระต่ายนะคะแล้วก็วันนี้พวกเราก็
ครับผม ได้ครับ
ขอลาทุกคนไป ก่อนนะคะ
ให้พี่เขาฝากร้านนิดนึงดีกว่า
อ่าวันนี้ให้พี่ฝากร้านนิดนึงดีกว่า
โอเคครับผม ยังไงก็ฝากร้าน ไซมอน Rabbit ด้วยนะครับผมเป็นร้านเฉพาะกระต่ายและสัตว์ฟันแทะแห่งเดียวในลาดกระบังอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ร้านเรามีผลิตภัณฑ์ เกือบทุกอย่างที่กระต่ายและสัตว์ฟันแทะต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหญ้าแห้งนะครับหรือขนมอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ ใครเลี้ยงอะไรลองแวะเข้ามาดูนะครับ
ก็ไม่ต้องเครียดว่าไม่ได้ซื้อจากร้านนี้นะคะไม่ว่าจะซื้อมาจากไหนก็สามารถมารับคำแนะนำได้จากเพื่อจากพี่ๆเพื่อที่แบบเราจะได้ไปดูแลน้องให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็สุขภาพน้องจะได้แข็งแรงค่ะค่ะวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย